สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิ้นท์นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Little Zoo Cafe ค่ะ คาเฟ่สัตว์แปลกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีสัตว์แปลกเนี่ยสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวให้พี่สตาฟแนะนำว่าเข้าไปข้างในเนี่ยเราต้องมีกติกาทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวตามกันเข้ามาเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Little Zoo นะคะ เดี๋ยวนี้น้
ปิ๊งค่ะ
องปิ๊งนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาให้น้องปิ๊งแนะนำกันว่าที่นี่มันมีอะไรแปลกใหม่ยังไง ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นคาเฟ่สัตว์แปลก
ใช่ค่ะเป็น Exotic ใช่
เป็น Exotic ที่นี่มีอะไรบ้าง
ถ้าเข้ามาในร้านเลยนะคะก็จะมีกาก้าที่เป็น Arctic Fox ค่ะแล้วก็จะมีแมวอยู่สี่สายพันธุ์นะคะแล้วก็มีนกหนูแก๊กซี่ที่วันขึ้นไปชั้นสองข้างบนจะมีเจอบัว Chinchila แล้วก็มี Raccoon แล้วก็มีฝูง Chihuahua ค่ะ
อ๋อ มี Raccoon ด้วยนะคะ แล้วอย่างนี้ที่นี่เป็นคาเฟ่คือหมายถึงว่ามีอาหารด้วยใช่ไหมคะ
เป็น main dish แล้วก็มีเป็น appetizer แล้วก็มีเป็นของหวาน
โอเคค่ะงั้นแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาในร้านเนี่ย เราจะไปเล่นกับน้องๆ เราจะทำอะไรนะอันเนี้ยเรามีกฎไหมคะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดเข้ามาใช่ไหมคะก็จะต้องเรียนแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยจะไม่ได้เก็บค่าเข้าทางร้านเนี่ยจะให้ออเดอร์อาหารหนึ่งอย่างแล้วก็น้ำหนึ่งแก้วต่อท่าน
อ๋อ อันนี้คือถือเป็นกฎกติกา
ใช่ ใช่ค่ะก็คือว่าไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบmain dish อย่างเดียวอะไรเงี้ยคือเป็นของหวานก็ได้แต่ทานคู่กับน้ำ
อือหือ มีสาขาเดียวปะคะหรือว่า
อ๋ออันนี้จะเป็นสาขาที่สองค่ะสาขาแรกอยู่เมืองทอง
อ๋อ
ใช่
แล้วอย่างนี้เราเล่นกับน้องอะคะ
แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเวลาน้องนอนอะไรเงี้ยคือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปปลุกเขา
ค่ะ ก็คือมีเวลาที่เขาต้องพักผ่อน
ใช่เขาจะต้องมีเวลามีรอบของเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นสุนัขนกหรือว่า Fox ก็จะต้องมีเวลาพักของเขา
แล้วอย่างวันนี้นี่ก็คือมี Raccoon ม
ใช่ค่ะมีหมดเลยแต่ว่าที่นี่จะไม่มีmeerkat
ี fox
แมวแอฟริกันแล้วก็ red fox ค่ะ
ก็คือ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารในร้านกันก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเราจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ยเดี๋ยวจะรบกวนน้องปิ๊ง
ได้ค่ะ
พาเราขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาใช้กล้วยล่อน้องก้านะคะ ซึ่งจริงๆน้องก้ากำลังหลับอยู่เป็น Arctic Fox จริงๆเราไม่อยากรบกวนแต่พี่ทางร้านบอกว่าเมื่อไหร่ถ้าเราเอากล้วย น้องเห็นกล้วยเมื่อไหร่น้องตื่นทันทีกล้ากินกล้วยใช่ไหมกล้าไม่กินมือใช่ไหมลูก ฮัลโหล
กาก้า
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่กินไหมลูก
อ้าว
ชิ้นนั้นยังไม่กินเลยอ่ะ
อ้าว
มันยังไงมันอิ่มเหรอ
เป็นไปได้เหรอที่กาก้าไม่กินกล้วย
เฮ้ยกาก้าไม่กินกล้วย วันนี้กาก้ามาแปลก
สตรอเบอรี่ไหม
กินกิน
อันนี้กินเป็นมารยาท ไม่ใช่แค่ไม่กินคือหลบไปอยู่ในนู้นเลย
ไปข้างในหนักเข้าไปอีก
หมาเมิน อันนี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำ ผัดมันปู สปาเกตตี้เส้นดำไข่กุ้งมันปู <laughs> อันนี้คือส่วนผสมมันจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร
อืม
อันนั้นเป็น สุนัขจิ้งจอกทะเลทรายค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันขอกินก่อนแป๊บนึง
อันนี้อะไร
อันนี้เหรอ วาฟเฟิลเบคอนไข่ลวก นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเยลลี่ค่ะ เป็น fennec fox
เยล
เยลลี่ขี้เต็มเกง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยอะค่ะเขาเลยนิ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ
โอเค
โตเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้น้องอายุ6 ปีแล้วค่ะ
โอ้6 ขวบแล้วเหรอ อะไรเนี่ยจิ้งจอกเก้าหาง
นี่เป็นหมานี่เป็นหมาตัวที่สองที่จับนะเนี่ย
ตระกูลเดียวกัน
สวยเหมือนมากเหมือนจิ้งจอกเก้าหาง
ได้แล้วใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Raccoon กัน นี่ถือว่าเป็น signature ของร้านเหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้หงอยอ่ะ
ใช่ค่ะ ทำหน้าอย่างนี้ทั้งวันค่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าจริงๆน้องนอนกลางวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะว่าสัตว์ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นสัตว์กลางคืนแต่ว่าเราปรับเวลาเขาให้เขาสามารถรับลูกค้าได้ค่ะ
อ๋อ รู้แล้วทำไมเมื่อกี้น้องไม่ให้อุ้มผีเห็นผีเราสัตว์กลางคืนเหมือนกันแฮ่ โอเคเดี๋ยวเราคืนน้องให้พี่เขาก่อนแล้วเราไปดู Raccoon กันขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ประตูได้นะอันนี้คือพยายามเปิดประตูเอง
อุ้ยอุ้ย ใช่เหรอ
ใช่เขาเปิดประตูเองได้
ดูปีนดูปีนดูปีน
คือที่ร้านบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่คล้องโซ่ไว้แบบเนี้ยคือน้องเปิดได้
อ๋อ ต้องคล้องโซ่แบบนี้
<laughs>
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
คุกกี้ค่ะเรียกสั้นๆว่าคุก
ปุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
อ๋อ
โอเคงั้นเราถ่ายนี่ก่อน
ไปไหนลูกอ่ะลงแล้วลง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  ลงปล่อยมือปล่อยมือ ตัวใหญ่มากดูดิ โอ้ อุ้ยขนหนามากโหดูหางดิ
ตอนนี้ถ้าหลับแค่นี้คือจับได้ครับเกาได้เกาได้ทุกอย่างอยู่
จับหางได้ไหมครับ
คุกกี้ มีถ้าลำพันพันพันสุดแล้วแย่เรา
อู้ อ๋อไม่แย่แล้ว
เกาต่อได้ เขาจะวัดใจเรา
ตกใจ
อีนี่ทำ Raccoon หลับค่ะ
ยังจะเกาอีก
นอนทับได้ครับ
มันก็เกินไปแล้ว
นอนทับได้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรข้างล่างมีกล่องพยาบาลครับ ขนน้องเขามีสองชั้นด้วยลองแหวกดูได้
เขาชอบสีผมนะระวังด้วย
สีเดียวเลยอ่ะ
แหวกขนดูได้ครับ
อ๋อข้างล่างจะเป็นขนนิ่มๆ
ใช่เหมือนสำลี
ตรงนี้ก็พอละกูว่า
มือเขานิ่มมากนะครับลองนวดดูได้ กำทั้งกำเลยกำทั้งมือ
จับไว้นะม้วนมือไว้นะ
ได้ครับได้ครับ
ชอบมากเลย Raccoon เนี่ย
สมองเท่าหมา
กู
มัน
อ๋อ กูไม่กล้าเล่นมันกลัวมึงตอบว่ากู อุ้ยนุ่มมากอะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วมี่ครับตื่นแล้ว
เขียนว่า
ตื่นแล้วกุ๊ก กุ๊ก
ว่าลุ้นไหมว่าจะหลับต่อไหม
กุ๊ก เออเข้ามุมเข้ามุม อะไรอ่ะโธ่เอ้ย
เอา หัวเหอหายเลยคนนี้ ถอนหายใจใส่ด้วยเหรอ โอ๊กมา
ไหนลองหยุดดิลองหยุดดิ เพราะเมื่อกี้หยุดแล้วเขาเหมือนเนี่ยนะ
อยากให้เกาต่อ
หยุด เออเกาตรงนี้เกาตรงนี้เห็นไหมเกาตรงนี้
รำคาญเสียง
ไม่ใช่ไก่
และครูนะไม่ใช่ไก่เออ
แล้วคุณจะเหมือน ล้าง หยิบเหมือนหยิบอาหารในธรรมชาติครับหยิบปุ๊บเขาจะไปล้างน้ำนวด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 
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรรักสะอาดหรือว่าแค่นวดให้นิ่ม
มีเสียงด้วยเหรอ
โอเคกุ๊กนอนก็นอน
เออมันจะนอนไง
โอเคอ่ะนอน
โอ้
ตีลังกา
นอนก้นเหมือนเด็ก
โอ้โห
เล่นไหม เล่นกันไหมเขาลืมตาแล้ว
โอ้หาเอ้ยทหารเอาทหารออกทอมเฮ้ยเหี้ย เนี่ยกุ๊กเอื้อมกุ๊กอื้ออีกนิดนึงกุ๊กอีกนิดนึงอีกนิดนึง
วันนี้จบแล้วนะคะกับที่นี่ Little Zoo Cafe ก็เมื่อกี้นะคะเราเข้าไปเล่นในห้องของ Raccoon มาแล้วแต่ว่าน้องหลับอยู่แล้วพี่เขาก็ไม่อยากให้เราปลุกเพราะเดี๋ยวน้องจะหงุดหงิดคือจริงๆเราก็ไม่ควรปลุกสัตว์ทุกตัวแหละในร้านถ้ามันเป็นเวลาพักผ่อนของเขาเนาะก็ไว้มีโอกาสหน้าถ้าได้มาเราก็จะเข้าไปถ่าย การเล่นของน้องเขาบอกว่าน้องเล่นแรงนิดนึงแต่ว่าน่ารักค่ะน่ารักขนนุ่มมากเราแอบไปจับมาแล้วแต่ไม่ได้ปลุกเขา
มีเสียงด้วยเหรอ
สรุปวันนี้ที่เนี่ยคือแบบไม่ใช่แค่มีสัตว์แปลกคือไม่ได้มีดีแค่ที่มีแบบน้องๆน่ารักน่ารักให้เล่นคืออาหารโอเคของหวานอร่อยของคาวอร่อยน้ำอะไรเงี้ยแบบโอเคเลยนี่เรา สั่งเมนูที่ คนสั่งกันทานเยอะๆมาแล้วก็พอเราทานแล้วก็โอเคคืออร่อยจริงๆแล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองแวะมาเล่นที่นี่นะคะตอนนี้ก็มีอยู่ที่ Siam สแควร์ซอย11แล้วก็เมืองทองธานีมี2สาขานะคะใครสะดวกที่ไหนก็ลองไปที่นั่นแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้มีคลิปอะไรอัปเดตกันจะได้ทันกันตลอดเวลา